ก็จะไปเรื่อยนะนะครับ อี วี per room อี วี per room Enterprise Value ต่อห้อง มูลค่าของบริษัท มูลค่ากิจการหารด้วยจำนวนห้อง นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยผมทำงานบริษัทหนึ่ง จะซื้อ Hyatt เอ วัน มาทำเป็นคอนโด อี วี per room แปด ล้าน คอนโดตรง Hyatt เอ วัน เนี่ย แปด ล้านถามว่า น่าซื้อไหมครับ อันเงี้ยผมว่า อี วี per room Hyatt เอ วัน แปด ล้าน ห้องหนึ่งแปดล้านถามว่าน่าซื้อไหม อ่ะขออนุญาตนะครับ มีท่านไหนอยากน่าซื้อครับ มีท่านไหนไม่ซื้อครับ เชื่อไหมครับว่า อี วี per room ของ Hyatt เอ วัน เนี่ย ฝรั่งมันคิดนะ ตั้งแต่ ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่ะ ตอนที่ว่าเกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง มันบอกเลยนะ มันบอกเลยนะครับว่า เฮ้ย อยู่ดูนะ คอยดูที่ดินตรงนี้ สตูดิโอเนี่ย ห้องหนึ่งนะแปดล้าน โรงแรมนี่เป็นสตูดิโอไหมครับ เป็นสตูดิโอไทยนะ เป็นสตูดิโอไทย แล้วปรากฏว่า ณ ตอนนี้ ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อนะ เก้าเก้าเนี่ย ห้องละแปดล้าน ตอนนี้เป็นไงครับ เห็นยังครับ มีแล้วนะ หกถึงแปดล้านใช่ไหม สตูดิโอ นะครับ อี วี per room เพราะมันเขามันคิดเงี้ยบอกว่า เอ๊ะ ถ้าซื้อแปดล้านมันจะขายเท่าไหร่ สิบล้าน ก็แพงไป คงไม่ใครเอา มันเลยไม่เอาเลยนะครับ ไฮวันก็ก็ก็เลยเป็นโรงแรมตอนตอนนี้ถึงตอนนี้นะครับ ไม่งั้นก็จะเป็นคอนโดแล้วนะนะครับ คอนโดที่แบบ ไม่หลับด้วยนะครับ ใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเกิดสมมติอะไรกลางคืนเนี่ย ถ้าเงาเงาก็ลงมาไหว้พระพรหมแล้วก็ไปนอน <laughs> นะครับ ถ้าเงาเงานะครับ เงาเงานะครับ นะครับ สังเกตไหมครับ ดูความคิดพวกนี้นะครับ เขาคิดกับ valuation หมด นะครับ ดี แท็ก พี่ว่าเท่าไหร่ครับ ให้คิดเล่นๆนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เฮ้ย พี่คุณคุณปกติพี่นั่งนู่นใช่ไหม นะครับ อี วี เอ่อโทษทีวันนี้นั่ง ringside เลยนะครับก็เลยไม่คุ้นนะครับ อี วี per subscriber ประมาณเท่าไหร่ครับอ่าคิดเล่นๆนะครับคิดเล่นๆห้าร้อยเองเหรอ เออ ถูกไปไหม เออจริงๆต้องเท่าไหร่ครับ คิดออกมาเนี่ย แปดพัน เจ็ดพันนะครับตอนที่ยี่สิบเก้าบาทอะ ยี่สิบเก้าบาท เจ็ดพันถ้าเกิด อี วี per subscriber อี วี ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ ใครจำได้ครับ Market cap บวก net debt Market cap บวก net debt หารด้วย subscriber ถ้าออกมา เจ็ดพัน หมายความว่าไงครับ ผมซื้อบริษัทหมด คืนหนี้หมดเป็นเจ้าของคนเดียว นึกออกไหมครับคอนเซ็ปต์ อี วี <coughs> ซื้อบริษัทหมด ทั้งซื้อหุ้นหมดเลยนะ คืนหนี้หมด ผมเป็นเจ้าของคนเดียวไหม หารด้วย net debt ไอ้หารด้วย subscriber ได้ เจ็ดพัน หมายความว่าไงครับ หมายความว่า ถ้า รายได้ต่อเดือนพันหนึ่ง break even ภายในเท่าไหร่ครับเจ็ดเดือน อันนี้ข้อนี้ต้องมี assume ว่าห้ามลงทุนต่อนะ ปัญหาของตัว ของ telecom คืออะไรครับลงทุนต่อ นะครับ ผมก็เลยบอกว่า True จะไปยี่สิบไหม ตอนแรกนะครับตอนนั้นสิบสองบาทผมบอกว่า ถ้าหยุดลงทุน ถ้าหยุดลงทุนถ้าผมบอกหยุดลงทุนปุ๊บหมายความว่าไงครับ Free cash flow ต้องมากๆใช่ไหมครับถ้าหยุดลงทุน free cash flow มากๆ True สามารถคืนหนี้หมดภายใน สี่ห้า ปีอะ shareholder นี่ ส่วนของ shareholder ปุ๊บจะบวมเลย ผมพูดแบบนี้นะนะครับ ท่านไหนตามไม่ทันยกมือเลยครับ ความสัมพันธ์ของกระแสเงินสด free cash flow shareholder value ต้องมีความสัมพันธ์กันหมดเลยนะ ฉะนั้นการ detect ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยต้องไปตอบที่อะไรครับ shareholder value เพิ่มขึ้นหรือเปล่า นึกออกไหมครับว่าเวลาท่านมองหุ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดท่านสามารถมองให้แบบเป็น supply chain แบบนี้นะ ท่านจะรู้เลยว่าท่านเล่นกับอะไร นะครับ ผมขออนุญาตโค้ดคำพูดของอาจารย์วีครับความไม่รู้คือความเสี่ยงใช่ไหมครับนะครับความไม่รู้ความเสี่ยงนะครับ นะครับความรู้คือ ความที่ท่านรู้ว่าท่านกำลังเล่นกับอะไร นะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยคือพอท่านรู้ปุ๊บดูใน supply chain ปุ๊บเนี่ยท่านจะรู้เลยนะครับ valuation เป็นยังไงนะครับ จะลองทดสอบผู้อีกตัวไหมครับ อ่ะพี่มีตัวไหนอีกหรือว่าตัวเดียวพอ เอาตัวเดียวพอ อาจจะตัวไหนอีกไหมครับหรือว่า อ่าปตท ปตทท่านว่าอยู่ไหนครับ อันนี้ใช่ไหมครับ ผมว่าปตทอยู่นี่นะ ท่านสังเกตไหมครับว่าปตทนะ outperform กับสผไหม ระหว่างปตทกับปตทสผเนี่ย ตัวไหน outperform กว่ากันครับ ท่านไหนคิดว่าปตทครับ ท่านไหนคิดว่าสผครับ ปตท เอากับสผมากสผเนี่ยเป็น คำถามนะ ราคาน้ำมันขึ้นสผจะขึ้นไหม ขึ้นแป๊บเดียว แล้วลงอีก เออทำไมอ่ะสผเป็นอะไรครับ อะไรนะ แล้วทำไมน้ำมันน้ำมันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะสผ สินทรัพย์เขาเป็นอะไรครับ เป็น แก๊ส ใช่ไหมครับเป็นแก๊ส สินทรัพย์ส่วนใหญ่เป็นแก๊สนะ ใช่ไหมครับ อาจจะมีลงทุนถ่านหินเอ่อพวกไอ้ลงทุนพวก oil sand อะไรเงี้ยนะครับ การปรับราคาจาก oil มาเป็นแก๊สอะ lag time หกเดือน สังเกตไหมครับว่า lag time หกเดือนหมายความว่าสผอาจจะต้อง suffer จากราคาน้ำมันที่มันถูกลงหกเดือนที่แล้ว ถ้าราคาน้ำมันต้องขึ้นไปไกลๆหกเดือนหน้าถึงจะได้ปรับราคาน้ำมัน นึกออกไหมครับท่านเห็นไหมครับไม่ถ้าเกิดความเข้าใจใน fundamental เนี่ย สังเกตไหมครับว่าของทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดท่านเข้าใจใน fundamental มันนะ นะครับ ท่านจะรู้เลยครับว่าตัวไหน underperform ตัวไหน outperform ฉะนั้นคนที่ได้ตังค์เยอะๆคืออะไรครับ คนที่ได้ตังค์มากๆคืออะไรครับ long ปตท short สผ ได้ตังค์เยอะไหม เยอะมากนะ แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะสอนต่อนะครับ liquidation value ของปตท liquidation value ของปตทนะ มูลค่าเลิกกิจการปตทถ้าว่าอยู่เท่าไหร่ครับ ผมนั่งคิดแล้วคิดอีกนะนะครับ เอา value ของทั้งหมดเลยมานั่งคิด ลบด้วยที่มันลงทุนต่างประเทศแล้วเสียหายอะ write off ไปหมด ปรากฏออกมาได้สองร้อยแปดสิบ แล้วตอนที่ราคาหุ้นปตทลงไปสองร้อยอ่ะ สองร้อยนะครับ หลายคนว่าถูกมากแต่เชื่อไหมครับว่าตรงร้อยเก้าเก้าอ่ะ ผมเห็นคน stop loss อื้อเลย บอกว่าจะลงไปร้อยหนึ่งบ้าง stop loss เยอะมากนะ แล้วผมบอกไงครับผมบอกกองทุนนะตรงนี้ ราคาต่ำกว่า net liquidation value สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนก็บอกเฮ้ย net creation value คืออะไรอ่ะ ผมว่ามูลค่าเจ๊งอ่ะ <laughs> นะครับพูดง่ายๆนะครับ ต่ำกว่ามูลค่าเจ๊ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าซื้อไหมครับ แต่มีคนมาเชื่อตอนไหนครับ สองร้อยหกสิบแปดนะ เพื่อหวังไว้ขายสองร้อยแปดสิบผมว่าเออ มันก็ได้อย่างนี้นะถึง นะครับ อันนี้คือท่านสังเกตไหมครับว่า ตัวเลขพวกนี้คือผมทำมาหมดนะครับถึงรู้นะครับว่าทุก step ราคามันอยู่ไหน นะครับ จากบริษัทไหนไหมครับที่พอเห็น เถ้าแก่น้อยอ่า ที เค เอ็น ถ้าว่าตรงไหนครับ ที เค เอ็น อยู่ไหนครับ ผลิตเสร็จ margin เขาเยอะไหมครับ เยอะไหมเถ้าแก่น้อย เฮ้ยเยอะนะ อ้าว ที เค เอ็น นะนะครับอันนี้ เรื่องเรื่องจริงนะครับตอนตอนเข้าตลาดเนี่ยนะครับ ตอนนั้นใครจำราคา ที เค เอ็น ได้ไหมเท่าไหร่ สี่บาทนะครับ แล้วก็อยู่สี่บาทอยู่สักพักหนึ่งใช่ไหมครับ สี่ห้าบาทอยู่สักพักหนึ่ง ตอนนั้นผมก็เรียก analyst มาผมก็ปกติเนี่ยทุก ทุกเดือนเนี่ยผมจะเรียก analyst มาคุยนะครับมาคุยนะครับ ผมไม่เคยตามเถ้าแก่น้อยมาเลยนะไม่เคยตาม เทคนิคบอกว่าอะไรครับห้าบาท fully value เออผมว่า เทคนิคยืนยันนะห้าบาทไม่ผ่านนะครับ ผมก็บอกว่าเออผมก็ถาม เถ้าแก่น้อย มี shareholder เท่าไหร่ครับมีมีจำนวนหุ้นเท่าไหร่ครับ มีใครมีใคร มีใครลงทุนเถ้าแก่น้อยบ้างครับ แชเอ่อจำนวนหุ้นเท่าไหร่ครับ อ่าจำนวนหุ้นเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดพี่เข้าใจนะ พี่เชื่อไหมห้าบาทพี่ยังกล้าซื้อเลย ห้าบาทยังกล้าซื้อเลย พี อี เท่าไหร่ครับเถ้าแก่น้อยสูงไหม สูงมาก แต่ห้าบาทไม่กล้าซื้อ แค่ขอให้พี่ทราบว่าจำนวนหุ้นมีเท่าไหร่พี่กล้าซื้อเลย พี่ว่าประมาณเท่าไหร่ครับเดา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 เล่นเล่น เดาเล่นเล่น โอ้เก่งมากเลยพี่ดูเลยใช่ไหม เข้าใจว่าพันล้านหุ้นหรือเปล่า อ่านะครับอ่านะครับ เอ้ยทำไม พันสามแปดสิบ แถวสี่ห้าบาทต้องซื้อ แล้วอย่างนี้ทำให้พี่กล้าซื้อไหม พี อี แพงไหม แพงเพราะทำไมครับ confirm โดยเข้า cash balance ใช่ไหมครับเพราะตรงนั้นต้อง พี อี แพงนะครับ แถวสี่บาทเนี่ย Market Cap เท่าไหร่ครับ หกพัน ล้าน ใช้เงิน หกพัน ล้าน โฆษณาแบรนด์เถ้าแก่น้อยอ่ะ หกพัน ล้านนี่ค่าแบรนด์ได้ไหม ได้นะ สังเกตไหมครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีมือถือยี่ห้อหนึ่งไงสีส้มอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะ นะครับ ใช้เงินโฆษณาปีละ สามสี่ พันล้าน แบรนด์ยังไม่ติดเลยนะ แบรนด์เถ้าแก่น้อยเกิน หกพัน ไหม ผมว่าเกิน ลองคิดเล่นๆนะครับเถ้าแก่น้อยไม่ได้ทำเฉพาะสาหร่ายอ่ะอีกหน่อยทำอะไรอ่ะ ขนมขบเคี้ยวหมดอ่ะ แบรนด์นี้ได้ไหม ได้นะครับ ฉะนั้นแบรนด์เกิน หกพัน ครับ ผมบอก analyst ไปว่า underwriter ให้เท่าไหร่ ผมคิดว่ามากกว่านั้นน่ะ แล้วสุดท้ายมากกว่านั้นไหมครับ ใช่ไหมครับมากกว่านั้นนะ เห็นไหมครับว่าการเข้าใจ valuation การเข้าใจ valuation สมมุตินะครับผมคิดเล่นๆนะครับคิดเล่นๆนะครับคิดเล่นๆนะครับ ตามภาษาคนว่างงานนะครับ คิดเล่นผมเทคเถ้าแก่น้อยเสร็จ ผมใช้ขนมยี่ห้อทุกยี่ห้อของผมอะทั้ง อะไรอะเจเล่ทั้งอะไรอะเป็นยี่เถ้าแก่น้อย จะมีคนซื้อไหมครับ มี แสดงว่ามูลค่าแบรนด์นี่สำคัญนะ แบรนด์นี่สำคัญ ใช่ไหมครับแบรนด์สำคัญ อ่าสมมุติอีกอันหนึ่งแบรนด์สำคัญไงนะครับ สมมติหมู่บ้านยี่ห้อหนึ่งอะ ยี่ห้อหนึ่งนะ เอ บี ซี แล้วกันไอ้ไม่เอามัน มันชื่อซ้ำไงกขคนะครับกขคนะครับ เขาทำบ้านเขาบอกว่าเขาขายคุณภาพชีวิต กับ Land and House บอกว่าขายคุณภาพชีวิต ท่านจะซื้อยี่ห้อไหนครับ แล้วมันต่างกันสมมติต่างกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะซื้อตัวไหนครับ ซื้อบ้านนะสมมติซื้อบ้าน โอ้คิดหนักเลยนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะถ้าถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอไหวไหม พอไหวนะครับพอไหวนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ย ตารางนี้ถ้าพูดง่ายๆนะตัวอย่างเยอะมากเลยนะผมกล้าบอกเลย ตัวอย่างเยอะมากนะครับ ตอนที่ผมสอนเนี่ยอีกคลาสนึงอ่ะ case study ไม่จบเลยนะ นะครับสังเกตไหมครับว่าเราผ่านไปชั่วโมงนึงนะผ่านไปกี่สไลด์เองครับ ห้าสไลด์นะครับ อ่าจัสมิน อ่านะครับ จัสมินเป็น classic case นะครับ คือ เมื่อสี่ปีแล้วนะครับ ตอนจัสมินบาทห้าสิบ ผมนั่งคิดเล่นๆจะไปแปดบาท นะครับ แล้วปรากฏว่าผมพูดเสร็จนะตอนนั้นผมก็พูดอย่างเงี้ย มีป้าคนหนึ่งอ่ะเดินว่าโหอาจารย์เอาหุ้นปั่นอะไรมาเนี่ย ปรากฏว่า ไอ้ตอนบาทห้าสิบไม่ค่อยมีใครรู้จักนะรู้จักตอนไหนครับแปดบาทนะ ซื้อแปดเพื่อหวังไปสิบเอ็ด แล้วก็กองอยู่นั้นเยอะมากเลยนะ ถ้าไปคิดเล่นๆเลยนะครับ ลงทุนจัสมินเนี่ยลงทุนเป็น growth หรือ dividend ครับ อ่ะตอนอ่ะ ตอนแปดบาทอะ dividend ใช่ไหมครับ ลงทุนเป็น dividend แต่ชื่อเขาต้องเป็นอะไรครับ ถ้าว่าหุ้น growth กับหุ้น dividend ตัวไหน outperform กันครับ จัสมิน concept เขาอะ ตอนแรกต้องเป็น growth อยู่ๆเปลี่ยนเป็น dividend หมายความว่าไงครับ ไม่ growth โอ้โหเก่งมากเลยนะ สังเกตไหมครับว่า ท่านต้องดู nature ด้วยนะนะครับ จัสมิน ทำมือถือ เขาเจอมือถืออย่างนี้เป็นไงครับ พอไหวไหมครับ ไม่ไหวเห็นไหมครับพอประกาศมือถือปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ราคาลงจากเท่าไหร่อะ หก